ปทุมธานีคลองหนึ่งคลองหลวงฝนตก ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตกทั้งคืนเลย ก็ดีเหมือนกัน ต้นไม้งดงาม แต่น่าเห็นใจคนทำมาหากินนะ เกษตรกรก็ ดีใจที่มีน้ำ บางจังหวัดน้ำฝนไม่ตกก็มี เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสีย คนที่ใช้ แดด สำหรับตากนู่นตากนี่ ตากปลา ใช่ไหม ผลิตผลที่ใช้แดดกันอ่ะ ก็ต้องชะงักไป คนที่ทำมาหากินตามตลาดนัดอะไรเงี้ยก็เดือดร้อน ไม่มีอะไร มันต้องมีข้อดีข้อเสีย ดีสำหรับบางกลุ่มเสียสำหรับบางกลุ่มอะไรแบบนี้แหละ สู้กันต่อไปพวกเรา แค่นี้นะ